ละนะ น้องเอ๋ย ลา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 
ครับขอน้องๆยืนขึ้นได้เลยนะครับยืนขึ้นเลยครับไปหาท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่านให้โอกาสเราที่ได้มาพบมาเจอกันในครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ นำพาพวกเรามาขอบคุณคุณครูนะครับ ขอบคุณท่าน ผู้ปกครองขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกันจนงานนี้ เดินทางมาถึงตรงนี้ได้ด้วย ความสำเร็จนะครับ
ชีวิตใจคิดกรุณา
ลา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 
ขอจงหาย
ครับขอให้ภาพอันนี้เป็นความทรงจำของเรานะครับ
โชคนะน้องยา จะเอา ได้ยาวขาวบริสุทธิ์
ลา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 
ให้ มันผูกไว้ ที่ข้อมือของเจ้า
ลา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 
เหมือนดังใจพี่ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้ ใจผูกพัน
ครับ ได้ที่ผูกแขนนั้น ขอให้เป็นได้ที่ผูกพันมัดดวงใจและความรู้สึกของเราครับเยาวชนรักน้ำนะครับเป็นกำลังใจในค่ำคืนนี้นะครับ
ขอจงหายโศกพ้นภัยหายโรคให้มีโชคนะน้อง
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณท่าน คณาจารย์นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่อนุญาตให้น้องๆเข้ามาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ในโครงการนี้นะครับโครงการสอนน้องรักน้ำนะครับ
ที่ข้อมือของเจ้า เหมือนดังใจพี่ผูกพันเจ้าไว้ ไม่นายนี้
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ
ใจผูกพัน